น้ำลดตอผุด แต่ที่เขตแปด น้ำลดและล้อรถหายครับ จอดหนีน้ำไว้หลังตลาดคอมเพล็กซ์ พอกลับมาดูรถกลายเป็นเศษเหล็ก ล้อโดนถอดเกลี้ยงสี่ล้อ มันไม่ได้เอาแค่เงิน แต่มันกวาดเรียบ ทั้งคาร์ซีทเด็ก เครื่องมือช่าง เสื้อผ้า คนเขาหนีตายน้ำท่วมมา พวกมึงยังซ้ำเติมด้วยการทุบรถเขาอีกเหรอ แต่ที่น่ากลัวกว่าโจร คือเทรนด์ใหม่ที่วัยรุ่นเรียกกันว่า ฟาร์มของครับ พอรถติดบนสะพานหรือจอดหนีน้ำ มันจะเดินไล่เปิดประตูทีละคัน ใครลืมล็อกก็เสร็จ หรือแม้แต่ดูดน้ำมันรถไปหน้าตาเฉย พวกเขาเรียกสิ่งนี้ว่าการฟาร์มของ เหมือนเล่นเกม แต่ในชีวิตจริง นี่คือการปล้นผู้ประสบภัยครับ สรุปแล้ววิกฤตครั้งนี้ทำให้เราเห็นสันดานอะไรของคนบางกลุ่มกันแน่
อีกหนึ่งปัญหาเรารายงานตั้งแต่ตอนน้ำยังไม่ลดก็เจอ ยิ่งตอนนี้น้ำลดก็ยังหนักอยู่คือปัญหาโจรผู้ร้ายในพื้นที่นะคะชาวบ้านเขาโอดครวญเลยนะ
ครับ
บอกภัยธรรมชาติยังพอทนนะคะ แต่ถ้าภัยจากคนเนี่ยพอเลยมันเกินไปนะคะอย่างมีผู้ประกอบการเขาบอกตอนนี้เจอกลุ่มหัวขโมยมาซ้ำเติมฉวยโอกาสเข้าไปขโมยข้าวของในร้านค้าที่ถูกน้ำท่วมค่ะ
ของขโมยนะเนี่ย ไม่ได้ครับ อะไรครับ ไม่ใช่ที่นี่ได้ไงแล้วอยู่ตรงนี้อะพี่ไม่ยกเขากันเลยเหรอ ตายแล้ว โห นักเลย นักเลยนักเลย ผมไม่สงสารเจ้าของก็มั่งอ่ะ ตายแล้ว
เนี่ยค่ะเพจ Army Military Force นะคะโพสต์ไว้บรรยากาศนี่คือที่ร้านสะดวกซื้อที่เขาเสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วมแล้วพอน้ำลดก็กลายเป็นภาพที่ชาวบ้านเข้าไปรื้อค้นเอาสินค้าในร้านกลับบ้านโดยที่ไม่มีการขออนุญาตแบกกันออกไปหน้าตาเฉยแบบนี้เลยนะคะโดยเฉพาะเบียร์นะคะซึ่งเป็นสินค้าที่ไม่ได้รับความเสียหายนะคะคือไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยอีกคลิปหนึ่งเป็นเจ้าของร้านมินิมาร์ทอยู่ในเขตแปดโพสต์ภาพตอนที่เจ้าของร้านไปสำรวจความเสียหายนะคะเขาบอกว่าจริงๆร้านเขาอะน้ำท่วมประมาณหัวเข่าอันเนี้ยเขาบอกพังเพราะน้ำท่วมเนี่ยพอทนนะคะแต่ว่าเมื่อถ้ามันต้องมาพังเพราะคนเนี่ยเขาบอกพอเลยนะ
ครับ
มันไม่ไหวจริงๆนะคะกระจกร้านเขาไม่ได้แตกนะตอนแรกอะหลังจากน้ำลดอ้าวทำไมกระจกประตูร้านแตกอะ
อืม
น้ำไม่ได้ซัดแตกนะน่าจะคนแล้วไหม
ครับ
ทุบกระจกเข้าไปเพราะข้างในสินค้าถูกขโมยไปจนเกลี้ยงไม่เหลือเลยค่ะอันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ฝากเจ้าหน้าที่จัดการด้วยแล้วก็หลายๆเหตุการณ์น่ะมีคลิปเป็นหลักฐานก็ต้องจับดำเนินคดีด้วยนะคะแล้วเราย้ำทุกรอบที่อ่านข่าวลักษณะแบบนี้นะคะว่า
ครับ
โทษลักทรัพย์ในช่วงเวลาที่เกิดอุทกภัยซ้ำเติมคนที่เขาประสบภัยเนี่ยมันจะเป็นโทษที่หนักกว่าปกติด้วยแต่สำคัญก็คือว่าเราต้องลงโทษจริงๆแล้วก็จับจริงๆด้วย
ครับ นะบางท่านเนี่ยส่งข้อความมาหาเราสองคนนะ บอกว่าอยากให้สื่อช่วยนำเสนอในมุมดีของหาดใหญ่
ค่ะ
คนจะได้กลับมาเที่ยว เมืองจะได้กลับมาดีเหมือนเดิมเนี่ยก็ต้องยอมรับนะฮะว่าอีกมุมหนึ่งการที่สื่อนำเสนอในแง่มุมที่อาจจะไม่ค่อยน่ารักเนี่ยก็เพื่อเป็นการช่วยกันแก้ไข ไม่ให้มีแบบนี้ในหาดใหญ่อีกเหมือนกัน
ค่ะ ก็สะท้อนความจริง เพราะว่าถ้าไม่เสนอเนี่ยคนที่เดือดร้อนก็จะเกิดคำถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมไม่นำเสนอความจริงด้านที่เป็นด้านมืดด้านปัญหานะคะ
ใช่ไหมฮะ อืม
เพราะนั้นก็เลยช่องวันเนี่ยเราจะเสนอทั้งสองมุมเลย
ครับ
ให้เห็นทั้งส่วนที่เรามีการเข้าไปช่วยเหลือ
อืมอืม
ความเเยียวยาน้ำใจคนไทยอีกด้านหนึ่งปัญหาที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่มันก็ต้องได้รับการแก้ไขด้วย
ครับ เนาะ สองมุมก็ไปด้วยกันนะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ